แล้ว มองออกไหมคุณลุงชัย
คนไหน
ที่เดินลงมาอยู่ เนี่ยกำลังเดินลงมาอยู่
พี่หมู
นั่นนะที่เท้าเอวนั่นนะ เท้าเอวเนี่ย
เต่าเหรอเต่าชื่ออะไรวะ ชื่อจริงนะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวผมดูให้
ที่จริงที่นาย
เดี๋ยวครับมาบอกนี่ก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวใบเหลืองซะดีไหมเนี่ยเราอ่ะ มันไม่ใช่บอลขอเขาเล่นนะเบอร์อะไร เดี๋ยวก็โดนเหลืองหรอก
เปลี่ยนเอาหมายเลข32เข้าไปครับ VIP Super Rising นะครับเอาทวินอย่างดีออก เอาหมายเลข32เข้าไปแทน มาดู มีการเตะคืนให้ครับลูกนี้ พรุษวงชารีนะครับหมายเลข32ลงไปแทน แม่ลูกนี้ภูมิพัฒน์ดักไว้ได้ เปิดขึ้นมาทางปีกซ้ายครับ จับบอลไว้ได้ โยนยาวมาอีกครั้งหนึ่งเป้าหมายไม่ถึงครับไปติด ชาตรีแต่ว่าเข้ามาช่วยไว้ครับเชิดชัยปงมณีคืนกลับมา หมายเลข2เบิ้ลกลับมาให้กับปิยะและไม่มีธงครับครับปิยะยังไงโดนปะทะ ไม่ได้ครับโอ้โหลูกนี้ หวันชัยจ่ายลูกนี้ดีทีเดียวครับหมายเลข72
เอามาด้วยเหรอ ผมนึกไปซื้อ
ได้เตะมุมครับลูกนี้ เชิดชายเป็นคนเตะครับ เชิดชายนี่ก็อดีตนักฟุตบอล ระดับสโมสรนะครับ ยังได้อยู่ครับเปิดกลับไป นันทศักดิ์ตะคุบไว้ได้ครับไม่มีลั่นลูกนี้ ถ้ากระชอกมานี่หลออยู่แล้วนะครับทางกองหน้าของทางฝั่งอ.พิมลศรี เปิดมาโขกคืนมาครับครับสวยทีเดียวหมายเลข12ไปแล้วเสด็จสมเด็จ อุดมพงษ์ไปที่สมเด็จอีกทีหนึ่ง สมเด็จล็อกหลบไปครับสวยทีเดียวเปิดซ้ายเลียดกันเข้ามา ครับตั้งป้อมยิง ลูกนี้เปลี่ยนทางยังดักไว้ได้ครับของทางฝั่งออยมนศรี สวยทีเดียว วันชัยจากซ้ายไป ยังครองบอลอยู่ครับ เปิดขึ้นหน้ามา แม่โดนดักไว้ได้ครับของทางฝั่งไรซิ่ง ยังแค่บอลออกมาเล่นไม่ได้ครับออยมนศรีโดนบุกต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่ง มีลื่นครับครับลื่นไปนิดนึงลูกนี้เปิดออกซ้าย แล้ว โอ้โหลูกนี้นิดเดียวครับ ลูกนี้ล้ำหน้านะครับแล้วก็ มีการเปลี่ยนตัวอีกครั้งหนึ่งอพิมลศรีปิยะออกนะครับตอนนี้ เราจะเอาบังอีเข้าไปแทนนะครับตอนนี้ โค้ชเชิดดึงกลับมาภูมิพัฒน์ ไปที่ แม่กลับเบิ้ลกลับมาครับ มาที่โค้ชเชิด จับแล้วลั่นออกข้างไปครับ ภูมิพัฒน์คืนกลับไปวัชรศิลป์กลับมาที่ภูมิพัฒน์ พี่เหลิมครับภูมิพัฒน์แม่มาที่วันชัย วันชัยมาที่เชิดชัยเชิดชัยพลิกสวยทีเดียวแม่เหมือนเห็นตาหลังเหมือนมีตาหลังนะครับนี่ ออกซ้ายไปพี่หมูครับ พี่หมูธีระเปิดออกปีกซ้าย กลับมาได้ไหม ยังได้ครับ จะ ออกซ้ายก็ ไม่ดีครับลูกนี้
เราไม่ได้เตะบอลนะครับ
เป็นลูกทุ่มของทางฝั่งออดฟรีคิกครับของทางฝั่ง ไรซิ่ง ไปทางขวาอีกครั้งหนึ่ง แม่แต่ว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนตัวปีกซ้ายกี่คนนะครับไรซิ่งก็ยังไม่เคยขึ้นทางซ้ายเลยนะครับ ยังเน้นขึ้นทางขวา
ออกในด้วย
ลูกเตะมุมครับของทางฝั่ง Rising มองมาลูกนี้เปลี่ยนทางแม่โดนโคกคืนในผู้รักษาประตูโหภูมิพัฒน์นี่ใจคอแกโขกคืนผู้รักษาประตูเลยนะครับ เปิดยาวมาเป้าหมายครับแน่นอนชัยพรกับเลิศล่า อ้าวลูกนี้สี นันทศักดิ์เตะไม่ดีแล้วก็ พัตกรนะครับก็เตะทิ้งไม่ดีครับโดนบุกกลับมาใหม่ เอาละครับมีโอกาสแล้ว บางอี อสกุลครับบางอีคืนกับหลังมาอีก ไปทางซ้ายอีกครั้งหนึ่ง เปิดหรือเปล่าเปิดแล้วครับตอนนี้ บอลมาไม่ถึงชัยพรนะครับรออยู่แล้วชัยพร สองสนามยังมีโอกาสอีกเปิดอีกทีหนึ่งวัน ลูกนี้ ชัยพรยิง เป็นประตูครับแล้ว มีธงขึ้นมาครับโอ้โห ผู้ช่วยตัดสินยกธงขึ้นมาครับว่า ชัยพรล้ำหน้าครับ โอ้โห ไลแมนนี่ใจต้องนิ่งเลยนะครับยกลูกนี้เป็นลูกที่มีสกอร์ด้วย โอ้โห แหม แต่คนที่เห็นชัดที่สุดก็คือผู้ช่วยผู้ตัดสินนี่แหละครับ ก็ต้องเคารพการตัดสินกันไป แม่ชัยพรเซ็งเลยครับจิ้มยิงลูกนี้ไม่ได้ประตูนะครับ ไปโดนจังหวะ จับล้ำหน้าไปเปิดออกทางขวาครั้งหนึ่งอีกแล้ว มาทางเดียวครับ ล็อกคืนกลับมา
ครับผมพี่จาน
ยังล็อกไปล็อกมาอยู่ครับยังหลอกพยายามหลอกอยู่แต่โดนเตะรวบลงไป ยังไงครับ เป็นฟรีคิกของทางฝั่ง Rising Star ครับ ครับและตอนนี้เข้าสู่ช่วง 5 นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ Rising Star ยังนำอยู่ 1-0 เกือบจะ เสียประตูแล้วครับ Rising เมื่อสักครู่นี้แต่ว่าเป็นจังหวะล้ำหน้า ฟรีคิกเข้าไป หน้าพระสิทธิ์รับสบายเข้ามือพระสิทธิ์นะครับ คืนมาประจักษ์เปิดขึ้นมาเชิดชัยเชิดชัยมาแห่สวยทีเดียวครับหมายเลข11มาแล้วชัยพรโดน ณัฐกรนี่มาเร็วเหลือเกินหมายเลข7พลิกหมายได้ดีครับลูกนี้ชาตรี ไปทางแคบครับเปิดขึ้นมาไปโดนดักไว้ได้ ภูมิพัฒน์ ลูกนี้ม้วนสวยทีเดียวครับหมายเลข72วันชัย วันชัยยังโดนตามแซะอยู่ วันชัยคืนกลับมา ประจักษ์ คืนกลับมาอีกทีหนึ่ง ต้องเริ่มใหม่ครับที่ภูมิพัฒน์ขึ้นมาที่อาสกุล บังอีครับอาสกุล ประจักษ์คำโสภา ประจักษ์มองครับคืนกลับมาที่เชิดชัยเชิดชัยเล่นยังไงครับลูกนี้มันแน่นไปหมดเลยครับโดนลุมไปคืนกลับมาที่ภูมิพัฒน์ ภูมิพัฒน์โยนมาครับเอาลงสวยงามทีเดียวไปแล้ว ชัยพร ลั่นไปนิดนึงครับเลยต้องรีบเปิดครับนี่เลยไม่ดีเลยขอโทษเพื่อนเลยครับ แม่บอลจับบอลลั่นนะครับต้องรีบเข้าไปเอาบอลเลย กลายเป็นเสียบอลไป กำพล เซตขึ้นมาที่ชาตรี ชาตรีมาอุดมพงษ์ เปิดมาสวยเลยกลับมาอุดมพงษ์โดนเชิดชัยแม่วันนี้เชิดชัย เล่นได้ดีทีเดียวนะครับก็ตัดบอลสวยๆหลายครั้งทีเดียว อัศกุลอีกครั้งหนึ่งบางอี อัศกุล เลี้ยงเข้าหาแม่ก็ฉีกออกไป วันชัยมาที่ประจักษ์มาที่เชิดชัย เชิดชัยมองครับแม่ยังไม่ได้เชิดชัยตักเข้าในกลับไปที่อัศกุล อัศกุลขึ้นมา วันชัย กรรมการทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับตอนนี้ ไปทางซ้ายเลยครับหมายเลข74นนทวัฒน์ออกซ้ายไปเลยครับนี่เติมขึ้นมาแล้ว ปีกซ้ายเปิดเข้ามา ก็ยังโดนโขกไว้ได้ครับโดยณัฐกรแม่2เซนเตอร์ไลซิ่งนี่เหนียวแน่นเหลือเกินครับณัฐกรกับกำพล ลูกนี้ไม่มีอะไรครับเข้ามือ ซีนันทศักดิ์ เปิดยาวมาเลยครับเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับตอนนี้แล้วลูกนี้บอลตกพื้น พระสิทธิ์กะจังหวะได้แม่นยำนะครับไม่งั้นนี่ มีปัญหาแน่นอนขึ้นมาเองแล้วครับตอนนี้ภูมิพัฒน์มาแล้วสปีดมาแล้ว ภูมิพัฒน์ แม่ไม่ได้ครับกลับมาที่อัศกุลอีกครั้งหนึ่ง อัศกุลเปลี่ยนทางครับ ครับ คืนเข้ามาที่ประจักษ์ลากเข้าไปประจักษ์ลากเข้าไปขึ้นไปทางปีกซ้ายแล้วครับมีโอกาส ล็อกกลับมาแล้วเสียจังหวะเลยครับล็อกกลับมาโดนตัดไว้ได้ ลากขึ้นมาเองเลยลากขึ้นมาเองโอ้โหไปเองเลยแล้วโดนขวางไว้ กรรมการให้เล่นต่อครับแหม่ลูกนี้ถือว่าหลุดจากการครอบของบอลและแหม่เชิดชัยก็จับบอลไม่อยู่ครับลูกนี้จ่ายล้นไป อุดมพงษ์เปิดขึ้นมาเติมขึ้นมาเลยครับลูกนี้หมายเลข12สมเด็จ เปิดครับยาวขวางสนามไป ได้บอลอยู่ครับไลซิ่งปีกขวาแหมอุตส่าห์ขึ้นทางซ้ายแล้วครับยังโยนไปครับทางขวาอีก <laughs> ก็ยังพยายามขึ้นทางขวาอยู่เหมือนเดิม จากซ้ายสุดไปขวาสุด ณัฐกร เปิดขึ้นไปโดน ยังได้อยู่ครับ VIP Super Rising มาครับปีกขวาตามสูตรครับไปครับโยก เปิด พระสิทธิ์ต้องจิ้มออกครับไม่กล้ารับครับ จิ้มใช้ขาสกัดไว้ยังได้บอลครับยังไม่ออก แม่โดนแย่งไปอีกครับ VIP Super Rising ก็ยังแย่งบอลได้อีก ลูกนี้มีการปะทะกันครับกรรมการให้เป็นลูกฟาวล์ของทางฝั่ง Super VIP Super Rising Star
ไม่มีโซดา
VIP Super Rising จะได้ฟรีคิกครับน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายนะครับทดเวลาบาดเจ็บ ล่วงเลยมาจนครบแล้ว โอกาสจะพังสกอร์เพิ่มนะครับจบจาก จังหวะนี้น่าจะ กรรมการน่าจะเป่านกหวีดหมดแรงการแข่งขันแล้วครับ เปิดเข้ามา แม่ไกลไปครับ และ หมดเวลาหรือเปล่ายังครับ อ๋อยังครับยังครับ <laughs> ครับ วัชศิลป์เปิดมาภูมิพัฒน์ย้อนหลังนิดนึงครับ อัศกุลปล่อยผ่านครับสวยทีเดียวโดนจิ้มไว้ครับโดยอุดมพงศ์แต่มากลับมาที่อัศกุลอีกนึง อัศกุลม้วนไหมม้วนแหมม้วนคืนไม่ดีครับอัศกุล ครับชัยพรรอเรียกบอลอยู่ครับแต่อัศกุลไม่กล้าให้นะครับเห็นโดนประกบอยู่ ตุ่มลูกนี้ ดักไว้ได้ครับวันชัย เชิดชัย ประจักษ์ โอ้โดนแซะจากด้านหลังครับกำพลได้ฟาวครับแม่ หมายเลข11ครับชัยพรโดนทำฟาวประจักษ์ ชัยพรเปิดครับลูกนี้ออกไปทางซ้าย ได้ไหมไม่ถึงเลิศล่าครับโอ้โห โอ้โห เขาเขียนกอไก่บนหอหีบมากเลย
เราใช่ไหมเขาจับ ตามโปรแกรม
ดูผ่านแว็บแรกแว็บแรกเลยพี่ดูแล้วดูผ่านแว็บแรกเลย ครับสำหรับในครึ่งเวลาแรกนี้ครับก็จบลงไปด้วยสกอร์1-0นะครับจากการนำไปของ VIP Super Rising นะครับก็ สำหรับท่านที่กำลังชมอยู่นี้นะครับท่านกำลังชมฟุตบอล คู่จากรายการมีล่าคัพนะครับ50 อัพ นะครับที่สนามพัฒการสปอร์ต เซ็นเตอร์ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่